สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาดูว่าการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ มีความหมายเป็นอย่างไรนะคะ ความหมายของการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ คืออะไร ประโยชน์ของการวิเคราะห์เนื้อหามีอะไรบ้าง แล้วก็ประเภทของการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ มีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่ความหมายของการวิเคราะห์เนื้อหากันเลยนะคะ อันแรกนะคะ การวิเคราะห์เนื้อหานะคะ หมายถึงกระบวนการศึกษาและการตีความข้อมูลนะคะ หรือข้อความที่อยู่ในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่น ข้อความในเอกสาร บทสนทนา หรือข่าว บทความ หรือสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ โดยมุ่งเน้นการระบุรูปแบบนะคะ ความหมาย หรือแนวโน้มที่ปรากฏในข้อมูลนั้นๆนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับประเด็นที่เราต้องการที่จะศึกษานะคะ ต่อมานะคะ เป็นประโยชน์ของการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ 1 ก็คือใช้ในด้านการศึกษานะคะ เป็นการวิเคราะห์เนื้อหาของตำราเรียนนะคะ วรรณกรรมหรือเอกสารการสอนนะคะ เพื่อปรับปรุงเนื้อหาให้เหมาะสมและเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ 2 นะคะ ช่วยในการตัดสินใจ แล้วก็การวิเคราะห์เนื้อหานะคะ ช่วยให้เข้าใจข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ เช่น การวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้านะคะ เพื่อพัฒนากลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ หรือการสำรวจความคิดเห็นในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ เพื่อกำหนดทิศทางในการดำเนินธุรกิจนะคะ 3 นะคะ ช่วยเพิ่มความเข้าใจเชิงวัฒนธรรมและสังคมนะคะ วิเคราะห์สื่อหรือข้อความเพื่อศึกษาแนวคิด ค่านิยม และก็วัฒนธรรมในสังคมนะคะ ประเภทของการวิเคราะห์เนื้อหานะคะ เรามาดูกันนะคะ 1 นะคะ คือการวิเคราะห์เชิงประมาณนะคะ ขออภัยนะคะ การวิเคราะห์เชิงปริมาณนะคะ วัดและวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงสถิตินะคะ โดยการนับจำนวนหรือความถี่ของคำนะคะ ความคิดหรือหัวข้อที่ปรากฏในข้อมูลนะคะ เช่น การวิเคราะห์แนวโน้มในการใช้คำสำคัญในโซเชียลมีเดียนะคะ 2 นะคะ การวิเคราะห์เชิงคุณภาพนะคะ คือศึกษาความหมายแนวคิดหรือบริบทของข้อมูลในเชิงลึกนะคะ เช่น การวิเคราะห์เนื้อหาของโฆษณานะคะ เพื่อทำความเข้าใจความหมายลึกๆที่ซ่อนอยู่นะคะ 3 นะคะ การวิเคราะห์ ขออภัยนะคะ การวิเคราะห์เชิงความหมาย ศึกษาความหมายหรือความสัมพันธ์ของคำหรือข้อความนะคะ เช่น ใช้เทคโนโลยี NLP นะคะ เพื่อทำความเข้าใจข้อความนะคะ 4นะคะ การวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ วิเคราะห์เนื้อหาในมุมมองของการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ หรือพัฒนาการของแนวคิดนะคะ เช่น การศึกษาการเปลี่ยนแปลงของ ภาพลักษณ์ทางการเมืองในสื่อ อิเล็กทรอนิกส์เป็นต้นนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ